มีเรื่องเล่าผีในอินเทอร์เน็ตเมื่อหลายปีก่อนเป็นเรื่องหลอนของบ้านร้างกลางป่า จอร์จและเอ็มสองนักล่าท้าผีได้แชร์ประสบการณ์นี้ให้ฟังโดยเรื่องมันมีอยู่ว่าสองคนนี้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้ที่อยู่บนดอยกลางป่าโดยเจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาติที่ชอบความสันโดษ โดยในบ้านจะมีแค่เขาและภรรยาชาวต่างชาติเพียงเท่านั้น โดยจอร์จได้เล่าว่าในบ้านจะมีแม่บ้านชาวต่างด้าวคนหนึ่งได้แอบพาแฟนของนางมาปล้นบ้านของเจ้านายแล้วฆ่าปิดปากนายจ้างทั้งสอง เมื่อทั้งคู่มาถึงตัวบ้านแล้วเอ็มก็ได้ไปสำรวจรอบบริเวณบ้านก่อนส่วนจอร์จก็ได้งัดเข้าไปภายในตัวบ้านแล้วกดสวิตช์ไฟปรากฏว่าที่น่าแปลกคือไฟภายในชั้นล่างกลับติดทั้งที่ไม่น่าจะต่อไฟติดได้ สักพักเอ็มก็ตามเข้ามาภายในตัวบ้านและได้สำรวจรอบห้องบริเวณชั้นล่างปรากฏว่าข้าวของเครื่องใช้ยังคงปกติดีเพียงแต่เก่ามากเพียงเท่านั้น แล้วจอร์จก็ได้ขึ้นมาชั้นสองแต่กดสวิตช์ไฟไม่ติดแต่ก็ได้ใช้ไฟฉายส่องดูตามทางเดิน ในระหว่างสำรวจจอร์จส่องไฟไปเจอกับหุ่นเซรามิกที่มีรูปร่างเป็นโครงกระดูกอยู่บริเวณทางเข้าห้องนอนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วเข้าไปสำรวจห้องนอนที่เกิดเหตุฆาตกรรม พอเดินมาถึงหน้าห้องจอร์จกลับขนลุกซู่และสตันกับภาพตรงหน้ามีหุ่นอีกตัวในห้องแต่หุ่นตัวนี้มีลักษณะที่ดูสยองกว่าตัวก่อนหน้านี้ พอจอร์จส่องไฟฉายไปตรงหน้ามัน ยิ่งทำให้รับรู้ถึงความไม่ปกติทันที จอร์จรับรู้ทันทีว่ามีวิญญาณที่อาฆาตสิงอยู่ในหุ่นแน่ๆแต่พอหันหลังจะกลับ ในระหว่างที่เอ็มสำรวจชั้นล่างก็ได้ยินเสียงจอร์จที่ร้องตะโกนด้วยความกลัวเอ็มจึงรีบวิ่งไปชั้นสองเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เอ็มเกือบสติแทบหลุด จอร์จถูกพลังงานบางอย่างจับขึงตรงเพดานห้อง แล้วเจ้าเอ็มก็ได้กระโดดคว้าเจ้าจอร์จลงมาพอทั้งคู่กำลังจะวิ่งหนี กลับมีบางอย่างเคลื่อนตัวลงมา เจ้าหุ่นสยองก็ได้เต้นต่อหน้าคนทั้งสอง ทั้งคู่เหมือนจิตแทบจะหลุดออกจากร่าง พอตั้งสติได้ทั้งคู่ก็ได้ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกจากบ้านร้างสยองในทันที พอทั้งคู่วิ่งกำลังจะถึงปากทางก็มีเสียงตูมสนั่นตรงหลังคาจอร์จและเอ็มหันไปมองก็ได้พบภาพที่สยดสยองตรงหน้า เจ้าหุ่นสยองนั้นกำลังเต้นอยู่บนหลังคาบ้านร้างแล้วเจ้าหุ่นกะโหลกก็เหมือนกำลังพยายามพุ่งเข้าหาทั้งคู่จากนั้นสองนักล่าท้าผีก็ได้กระเจิงคนละทิศคนละทาง